ค่ะสวัสดีค่ะ พามาเบิงกับต้นโหระพาค่ะ โหระพาโหระพา ยายใสปลูกไว้ค่ะ ช่วงนี้ฝนตกพอดีค่ะ ฝนฝนตกพอดีก็เลยติดง่ายค่ะ ไปถอนไปถอนบ้านเอื้อยมามาแล้วมาปลูกไว้ค่ะ ติดดีค่ะสองต้น สองต้นสองต้น โหระพาโหระพาค่ะ ปลูกไว้เด้อค่ะเด้อปลูกไว้ พอดีฝนตกมากก็เลยงามจักหน่อยคันปลูกช่วงอื่นก็สิบ่ติดดอกค่ะลางเทื่อ ลางเทื่อก็บ่ติดเนาะค่ะเนาะลางเทื่อก็ตายไปเลยเพราะว่า อ่ามันอากาศร้อนเนาะอยู่นี่ อันนี้ยายใสก็เลยปลูกปลูกไว้ ติดฝนตกค่ำมาพอดีค่ะ ติดติดดีอยู่ค่ะ แต่ว่าก็สิอายุบ่ยืนดอกค่ะโหระพาว่าคือกะเพราเนาะกะเพราเขาสิเกิดง่ายอยู่ง่ายเขาบ่ต้องดูแลยาก โหระพาสิดูแลยากจักหน่อยยายใสก็เลยอ่ะ มาถ่ายให้เพื่อนๆเบิ่งดูค่ะเด้อว่าสิ เด็ดเด็ดดึงดึงมามา นับปลูกไว้เนาะค่ะ ก็อันอื่นก็บ่ทันงามปานใดดอกค่ะอันอื่นก็ได้คันงามๆก็สิถ่ายให้เบิ่งค่ะเบิ่งหกละเบิ่งโหระพาไปก่อนเนาะค่ะเด้ออันอื่นก็บ่ทัน ไปหน้ามาหลังดอกค่ะ เด็ดงามเลยได้ใส่ถ่ายมาให้เบิ่งค่ะ บ่ทันปานใดยุงก็หลายค่ะ เข้ามาในสวนนี่ยุงหลายเนาะค่ะเนาะเอาพามาเบิ่งอันโหระพาบ้านยายใสนะคะปลูกไว้ค่ะฝนตกมากก็เลยดูไข่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะค่ะพามาดูโหระพาค่ะ ขอบคุณนะคะ